ตีหามันคือพอพอดี ผู้ใดไปดักไว้ เสือกไปปูวันนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลี้ยงไปร้องมันอยู่เดี๋ยว ครับไปเทไว้ไปได้กินแรง พอเวลามันหน่อย เวลามันหน่อย ไปกันหน่อยก็บ่เที่ยงมัน ครับครับ ไปมันขึ้นกับที่บอกไปเมื่อย หามื้อนี้พอดี มีข้าว
เบิ่งเด้อครับ
เดี๋ยวแมงดาก็มี
มีเทิงเขียดเทิงหยังเต้นใส่กันไปหมดนะครับ
แมงดาก็มี
ของแท้ของแท้ครับของแท้
โอ้สอนในแมงดาคือหมาลักแท้
เอาทายเลย สวัสดีไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ครับวันนี้
มาเด้อพี่น้องมาสอนแมงกินเต่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สอนแมงกินเต่าสมัยใหม่
เอารถบ่เคยกันละลองมึง
คัน บ่เคยเห็นคือกันครับมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องอันเฮาก็สิใช้รถไถเนาะครับ
เอาถังมาน้ำพ่อแม่
ในการสอน
บ่บ่บ่ หาอยู่นี่ล่ะ
เอาลองน้ำขวดบ่นี่
บ่ยังไม่เอา
อันนี้ก็คืออันคันมัน คันมันลอยขึ้นที่หลังมันบ่ครับปลานี่ก็ก็คือเอาอันสวิงเนาะครับตักเอา
รถดับ หาอยู่หันเลยย่างมาน้ำเพื่อนย่างมา
สอนสมัยใหม่เออเขาทาได้เนาะ
เออเฮ็ดดีเถอะเนาะ บ่ต้องเมื่อยต้องล้าเนาะครับ อันนี้ก็เป็นนาที่ว่ายังน้ำขังอยู่นะครับ
ปลาคอเย่
แมงเต่าแมงดานะครับ แล้วก็มีเขียดพร้อม
วันไล่ให้เทค แล้วขนดากนู้นน่ะ ขนดากนู้น นั่น โอ้ยพอเป็นหุ่นไปเป็นนั่นเนาะ
เอา สาธิตการสอนเนาะครับซุมื้อนี้บ่ค่อยได้เห็นแล้ว อย่าฟ้าวไปล้มเด้อล่ะ <laughs> บ่ได้สอนโดน
ได้ปะ
<laughs> เอามาเก็บบ่นี่เอามา
ได้ปะน่ะ
ไม่ได้สอนโดน
เก็บ ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้ยถ้าเป็นเด็กน้อยสอนทุกมื้อแล้ว ยางแฮง
นี่เด้
ได้หยัง
ได้อยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ได้แมงอีเต่าตัวหนึ่งนะครับ
เอามาป่า
อันพูดแล้วพูดจะได้ไรอันตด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 
คนเลย
<laughs>
แล้ว
กดต้องแห้งเนาะ โอ้ได้หนึ่งตัว คนไทยก็จะเอิ้นแมงอย่างงู้นเนาะตับเต่ากัน
บ่รู้ครับบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนอันเพราะว่าบ้านเราเอิ้นแต่แมงอีเต่านะครับ คันผู้ใดอั่นรู้ก็บอกให้เด้อครับผู้ใดรู้ชื่อภาษาไทยครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ
แมงกีเต่า
ฟ้าก็เป็นเฮาสอนอัน ตาหวิงนี่เนาะมันกล้ามแขนขึ้นก็บ่ได้พอฝนนี่ <laughs> เพราะมันหญ้าหลายคักอีหลี
แล้วว่าถ้ากล้ามแขนขึ้นแล้วถ้าสองตัวนี่ก็พอแห้งแล้ว
ได้อีกแล้วบ่
<laughs> มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
เอาก็ก็คือได้อยู่เดะล่ะก็เป็นมันอยู่เดะ เอาเมื่อกี้บ่ทันได้เห็นอยู่แม่เก็บมับโลด
มันดิบิน
มันบินเนาะครับ แหมมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
มันเทลงนี่
เทบัวลงมาเนี่ย
โอ้เนี่ยมี
โอ้นี่นะครับเบิ่งไกลๆแมงอีเต่านี่ครับ
นี่จ้า
ใช่กูมันคือเตาได้ไหม
อันนี้เขียด
ไปเอาแมว
โอ้
ส่วนเอาเอาวิ่งไปส่วนเอา
พ่อเอิญพ่อเอิญ
วันนี้อันนี้รอบแรกเนาะวันนี้เขาก็มาส่วนเอาหวิงส่วนเอาก็มันสิออกหมด ได้บ่ล่ะน่า เฮ็ดดีแค่นะ คือบ่
ได้ได้
โอ้
ทั้งเขียดทั้งแมงกุเตา
มัดแยกว่า
อันนี้ เพิ่งรอบแรกเองนี่เดี๋ยวหลายๆรอบมันก็ได้หลายเอง
เอาไม่เอาเอาแบบ
อุ้ยอุ้ยเครียดอะไรเนี่ย
เขียดบักยี
กินได้บ่
บ่เอาได้ก็บ่เอามันขาเนาะ
บ่ บ่กินดอก บ่เคยกิน
ต้องยังน้ำแบบนี้
อุ้ย อุ้ยมีหวกอันนี้ด้วย เขียดที่หน้าพี่น้อง นี่กินเตา
อืมสอนคักพวกนี้เนาะ
อืม
นะครับมันก็เริ่มได้เนี่ยแล้วทั้งแมงอีเต่าแมงดาเนาะ
หลายพูดเลย
ก็เหลียวบ่เห็น
มีหัว
เออไปลงไกลๆโลด บ่มีแมงแมงละงามบ่มีบ่
บ่ จะห่วงอีหยังกันน่ะนี่ว่าเขียดโดนขายยาวๆบ่
หวกอื้อหวกอันขี้น้ำปาดบ่
โอ้ยเขียดบักชิกตัวนี้เขียวๆนี่
เนี่ยเขียดไปคิด ประกาศหรือประมัดนี่ น่ะ
ปลาหมัดครับ เสียงหน่อย
ที่ได้ถัง
มีฮอดปลาคอปลาเข็งเนาะครับ ไปทำมก
อาหารบ้านๆเนาะ
นี่แหล้วของแซ่บ
อันนี้
บ่ได้กินดูปานไหนได้แนวนี่
อันนี้แม็กแม็กเอียงกับแม็กสีเสียดดิ ไปกินได้กันเหรอพี่น้อง
กล้องบ่กล้องบ่ชัดเลย ยังสีเสียนะครับ
อืม กินอะไรคือกัน
เปิดสมองหน่อย
อืมอืมน่ากลัวจังเลย
นั่นไง
อ้าวได้โตหนึ่งครับ
ตักเล่นๆอยู่ใกล้ๆ
ไปไปตาพุ่นบ่พุ่นไปตาพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยางเฮียก็บ่ได้กองสั้นคัก
อะไรวะ
มีบ่ โอ้หมานเนี่ยวะ
ก็จะบ้าไปเลยครับ
เนี่ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มันก็ไตออกน้ำเนาะ
โอ้ฝาดนี่มันมัน
หมานหมานแต่ว่าเบิ่งกันนะโอ้เต้นดงเดงดงเดงเลยพี่น้อง
เร็ว
มาเด้อครับมาเอาแมงจีเต่าน้ำกัน
เขาบ่ต้องไปสอนให้มันเมื่อยหรอก
แม่นะ
มันมีเครื่องสีแดงอยู่หรอก
เอาโลดนี่มันป้าดชอบมึงไหม
เอ๊ะแมงแมงดาก็มีป่ะนี่
จะพึ่งท้ายจะพึ่งท้ายเอาอันเอาอันนี้มันออกมามันเขาได้หลาย
เอาเอาอันนั่น
พี่พี่แมงดาเอา เขี่ย
เอ๊ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับ
เขี่ยแมงดาก็มี
ที่เทิงเขียดเทิงหยังเต้นใส่กันไปหมด
แมงดาก็มี เป็นตาหอมไหมแท้
แมงดามันตะหอมดีเนาะแมงยีเต่าพุ่นครับ
เออ อุ้ยพัฒนาสมัยใหม่ดีด้วยเนาะ ฝุ่นแรงเลยบักคักเลย
อืมได้ปนแล้วครับพี่น้อง
กินบ่หมดถังหนึ่ง
เพียงนี่ครับนี่เขาก็เจ้าขายกัน
หลายบาทนี่เนาะ
หลายบาทนี่บ่รู้บ่เคย
จานจานหนึ่งก็เป็นหน่อยบาทแล้วจานละห้าสิบจานละร้อย
แม่นครับมันเพราะว่ามันเป็นแนวกินที่หายากเนาะครับ
แซ่บแล้วผู้มัก ผู้มักก็ว่าแซ่บคัก อ่ะ แต่จะน่าเป็นนี่
เอา
แมงดาเบิ่งกันนะครับ
ของแท้ของแท้ครับของแท้
โอ้สอนในแมงดาคือหมาลักแท้
หากว่าตัวบาทที่นี่
มันสิหอมตัวนี้แหล้วเนาะน่าสอนกับมือ
นี่อยู่หลาน
ไอ้เสียบตัวนี้แหละ ไอ้เสียบตัวใหม่ก็ไม่ก็มูนี่แหละตัวนี้แหละที่
อันนี้เขายำรอบหนึ่งแล้วเขาก็ สอนอีกรอบที่สองรอบที่สามเนาะครับให้มันเข่าเพราะบางทีมันอยู่ใต้หญ้าใต้เฟียงเนาะครับ ขนาดเอาวิ่งไปส่วนน้ำไต่เฟียงกันอีกเทียนึงก็ยังได้คือเก่าครับ
ฝัง
มาอีกแล้วเนาะครับรอบ รอบที่สามที่สี่
อุ้ยแมงดา
โอ้ตัวใหญ่แท้ตัวนี้ พ้นตัวแม่บ่
อย่าแม่นแต่ว่าตัวแม่มันบ่หอมมันตัวอันน้อยดิ
แม่น
ตัวน้อยมันหอม
สะอ่อนคักเนาะ รอบนี้แมงอีเต่าบ่เข้าปานใด
อืมก็อยู่น้ำหมักน้ำเฟียงนี่เนาะ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ให้ลูกซ้ายท้ายครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มือกล้องว่าท่านได้สวัสดีนะครับ
เออ นี่พี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ แมงอิหยังก่อนเนาะ
มีเต่ากับแมงดาครับ
แมงกีเตาแม่นนี่ตะปนแสบเนาะแมงกีดาหอมบ่ลูก
ได้หลายครับได้หลายครับอยู่เด้พี่น้อง
อืมได้หอมบ่บ่ได้ดมหอมบ่
มันต้องกีก่อนเนาะ
อืม นี่ก็เขียดน้อยครับนี่
อันนี้ไว้ทำหมกนะครับ
เออหมกใส่อั่น ตูหอมๆเนาะพี่น้อง
ต้องเก็บ แม่นหมกแซ่บเด้อครับอันนี้ต้องเก็บใบตองสาดไปนำ
โอ้
อันนี้แมงอีเต่าที่ว่าแก่แล้วเนี่ยครับคันเราแก่แล้วสิเป็นแบบนี้
หลายคักหลายเนี่ย สิป่นบัดนี้
อันนี้แบบ ป่นแบบสดๆแซ่บครับคันแต่มันต้องแกะยากแต่ว่าอยากป่นแกะง่ายๆก็ต้องไปคั่วก่อนมันตายเนาะครับมันทันได้ตายเอาไปคั่วซะก่อน นี่แหละครับจั่งสิไปเฮ็ดแนวกินอีกเทื่อหนึ่ง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชม
ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้เนาะครับพามาเบิ่งการหาแมงอีเต่านะครับการหาแมงอีเต่าแบบใหม่ก็ว่าได้เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นเนาะครับบางบางหม้องเขาก็อาจจะเอาแบบนี้คือกันเนาะครับคือเอารถไถสอนนะครับคันเอาก็เป็นการทุนแรงได้หลายหลายเติบราคาครับคันเราสอนอีกนะเมื่อยผมไปสอนวันละสามบาทเกือบเป็นลม <laughs> ยางตายออกนะครับมื้อนี้ก็ มีให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เนาะครับจั่งใดก็ฝากติดตามนำด้วยครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ